กราบนมัสการท่านมหาพุทธจ้ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่ออำนวย นางสันเทีย แม่ปุ้ย นางสันเทีย พร้อมครอบครัวพร้อมลูกหลาน ขอบริจาคเงินเพื่อสร้างเมรุวัดบ้านห้วยยางจำนวนเงิน สองหมื่น บาทต่อ ให้แก่ท่านมหาพุทธเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ
โมทนาสาธุเนอคุณปู่คุณย่าคุณยายอ่ะโยมโยมย่าจับด้วยกันโยมย่าจับด้วยกันนะ
สาธุจ้ะ
เอาเอาสา
สาธุ
ธ
ุ
สาธุสาธ
สาธุ สาธุจ้ะ
ุ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับคุณปู่คุณย่าและครอบครัว นางสันเทีย นะซึ่งก็ถือว่ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ปัจจัยที่อาตมาภาพถืออยู่ตรงนี้เป็นปัจจัยที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง แล้วก็มีความตั้งใจสูงปรุงด้วยจิตใจของท่านมีศรัทธาเป็นที่ตั้ง ได้น้อมจิตน้อมใจ ถวายปัจจัยด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย นะให้กับวัดห้วยยาง เพื่อที่จะได้ดำเนินการในการสร้างเมรุไปตามวัตถุประสงค์ตามเจตจำนงซึ่งทางวัดและคณะกรรมการญาติโยมทั้งหลาย ได้มีความตั้งใจ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา กับครอบครัวนางสันเทียนะคุณปู่คุณย่าคุณโยม บุญล้อมคุณโยมทุยลูกเต้าเหล่ากอทุกท่านทุกคนนะ ได้ร่วมกันสร้างกุศลอย่างยิ่งใหญ่นะก็ อาตมาภาพในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์วัดห้วยยาง ก็ขอกราบอัญเชิญคุณศรีพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ได้ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้คุณปู่ คุณย่าและครอบครัวนางสันเทียซึ่งมี ใจศรัทธาได้ถวายปัจจัยสร้างเมรุในคราวครั้งนี้ จงประสบแต่ความผาสุกความเจริญความสมหวัง นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญสา
สาธุ
ต่อไปจะได้กรวดน้ำเนาะได้ถวายจตุปัจจัยสร้างเมรุก็ขออนุโมทนาเนอะเอา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุโมทนาเนื้อปู่กับย่าเด้อ อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาเนาะปู่คุณย่าได้อยู่กับลูกหลานนานๆให้ลูกเต้าเราก็ได้มีโอกาสตอบแทน ได้ดูแลได้เลี้ยงดูนะแสดงออกบอกถึงความกตัญญู นะคุณปู่คุณย่าก็มีความฝักใฝ่ขวนขวายสร้างคุณงามความดีมาโดยตลอดนี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งวาระหนึ่งเราได้สร้างเมรุ นี่ก็มีความตั้งใจสูงอาตมาภาพเองก็มีความตื้นตันใจและก็ มีความภาคภูมิใจนะกับ ผลบุญอันเป็นมหากุศลนะกุศลอันยิ่งใหญ่ของคุณโยมปู่คุณโยมย่าที่ได้ตั้งใจกันในคราวครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาเนอะปู่คุณย่าเอาสาธุ